แบ่งเป็นสองชนิดคือ ร่างแหเอนโดพลาสมิกชนิดขรุขระ หรือ อาร์ อี อาร์ จะมีเม็ดไรโบโซมเกาะอยู่ ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีน ส่งออกนอกเซลล์ทางกอลจิคอมเพล็กซ์ อีกชนิดหนึ่งคือร่างแหเอนโดพลาสมิกชนิดเรียบ หรือ เอส อี อาร์ เพราะไม่มีเม็ดไรโบโซมเกาะอยู่ จะทำหน้าที่แตกต่างออกไป เช่น ในเซลล์ตับ ทำหน้าที่กำจัดสารพิษ ส่วนในเซลล์ของเยื่อบุผิวลำไส้เล็ก ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารประเภทไขมัน ไรโบโซมเป็นออร์แกเนลที่สำคัญชนิดหนึ่งของเซลล์ ประกอบด้วยโปรตีน และ อาร์ เอ็น เอ มีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีน ไรโบโซมจะยึดเกาะกับร่างแหเอนโดพลาสมิก พบเฉพาะในเซลล์ประเภทยูคาริโอต หรือเซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ส่วนเซลล์ประเภทโปรคาริโอต หรือเซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ไรโบโซมจะอยู่อิสระ กอลจิคอมเพล็กซ์ เมื่อส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นท่อรูปร่างคล้ายจานเรียงซ้อนกัน กอลจิคอมเพล็กซ์มีบทบาทในการสร้างผนังเซลล์พืช นอกจากนั้น กอลจิคอมเพล็กซ์ยังทำงานร่วมกับร่างแหเอนโดพลาสมิกชนิดขรุขระ โดยการที่ร่างแหเอนโดพลาสมิกเมื่อสร้างโปรตีนเสร็จก็จะส่งผ่านมาที่กอลจิคอมเพล็กซ์ โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตก็จะมารวมกันกลายเป็นไกลโคโปรตีนและส่งออกนอกเซลล์ ไมโตคอนเดรียมีลักษณะยาวรี มีเยื่อหุ้มสองชั้น คือชั้นนอกและชั้นใน ไมโตคอนเดรียมีบทบาทสำคัญในการผลิตสารที่มีพลังงานสูงแก่เซลล์ ดังนั้น แหล่งกำเนิดพลังงานจึงอยู่ที่ไมโตคอนเดรียในไซโตพลาซึม คลอโรพลาสต์เป็นโครงสร้างที่พบเฉพาะในพืชชั้นสูงและสาหร่าย ลักษณะเป็นเม็ดวงรี มีหน้าที่สำคัญในด้านการสร้างอาหารของพืช เมื่อศึกษาโครงสร้างภายในพบว่าประกอบด้วยเนื้อเยื่อสองชั้น ภายในมีกรานาและเชื่อมต่อกันด้วยเยื่ออินเตอร์กรานา ซึ่งทั้งกรานาและอินเตอร์กรานาประกอบด้วยคลอโรฟิลล์และรงควัตถุอื่นๆ เช่น แซนโทฟิล ไฟโคบิลิน รวมทั้งเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์แสงอีกด้วย เซนทริโอลพบในเซลล์สัตว์และโปรติสบางชนิด มีลักษณะเป็นท่อรูปทรงกระบอกสองอันตั้งฉากกัน แต่ละอันประกอบด้วยหลอดเล็กๆ เรียกว่าไมโครทูบูล ซึ่งจะเรียงตัวกันเป็นวงกลม ภายในไมโครทูบูลประกอบด้วยเส้นใยโปรตีนรวมกันเป็นกลุ่ม ถ้าเส้นใยโปรตีนไม่รวมกันเป็นกลุ่มและไม่เป็นท่อ แต่อยู่กระจัดกระจายทั่วเซลล์ เราเรียกว่าไมโครฟิลาเมนต์ ทั้งไมโครทูบูลและไมโครฟิลาเมนต์มีบทบาทในการควบคุมการเคลื่อนไหวของไซโตพลาซึมและให้ความแข็งแรงแก่เซลล์ ตลอดจนยึดเซลล์เข้าด้วยกัน ไลโซโซมเป็นออร์แกเนลที่พบเฉพาะเซลล์สัตว์ โปรติสบางชนิด และไม่พบในแบคทีเรีย มีลักษณะเป็นถุงเล็กๆ มีเยื่อหุ้มชั้นเดียว ภายในประกอบด้วยเอนไซม์ย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และรวมทั้งย่อยเชื้อโรคด้วย ดังนั้น ไลโซโซมจึงทำหน้าที่สำคัญเกี่ยวกับการย่อยสารต่างๆ แวคิโอลเป็นออร์แกเนลที่มีลักษณะเป็นถุง มีเยื่อหุ้มชั้นเดียว ภายในประกอบด้วยของเหลว เป็นที่เก็บของเหลว สารละลายน้ำตาล และเกลือต่างๆ เช่น เซลล์พืช จะมีแวคิโอลขนาดใหญ่ มีหน้าที่ควบคุมปริมาณน้ำในเซลล์ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจึงประกอบด้วย เซลล์เมมเบรน ป้องกันอันตรายเซลล์ และควบคุมการเข้าออกของสาร โปรโตพลาซึม เป็นส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิตของเซลล์ และภายในจะมีส่วนประกอบต่างๆ คือ นิวเคลียส เป็นส่วนที่สำคัญของเซลล์ที่บรรจุสารพันธุกรรม และควบคุมการทำงานของเซลล์ ไซโตพลาซึม เป็นศูนย์การทำงานของเซลล์ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเมตาบอลิซึม ออร์แกเนล ควบคุมเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ และมีหลายองค์ประกอบ และ Ergastic Substance ซึ่งทำให้เซลล์มีสารต่างๆสะสมอยู่ และกำจัดของเสียออกจากเซลล์ ทุกส่วนภายในเซลล์ที่ทำหน้าที่สัมพันธ์กัน และเซลล์แต่ละเซลล์ทำงานสัมพันธ์กันก็จะเป็นอวัยวะเดียวกัน และรวมอวัยวะต่างๆ ก็จะทำงานเป็นระบบต่างๆ ของสิ่งมีชีวิต ช่วยให้สิ่งมีชีวิตทำงานได้และเจริญเติบโตได้